มาครับมาดูแว่นนี้นะครับอันนี้คือแว่น Oakley นะครับ ที่น้องส่งมาให้ทำจากสมุทรปราการนะครับ อันนี้อาการของแว่นนี้คือขามันเบี้ยวป้านมาข้างเดียวเนี่ยแล้วก็ขากระดก เนี่ยอันนี้เลนเลนเลนอันนี้เป็นเลนพลาสติกนะครับ เนี่ยขาเนี่ยขาข้างเนี้ยป้านออกไปข้างเดียว เดี๋ยวผมปรับ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับขาเข้ามาข้างเดียวเนี่ย ปัญหาอยู่ที่ข้างนี้ข้างเดียวเลย อืม อันนี้อันนี้เป็นเลนส์พลาสติกนะครับเดี๋ยวถอดเลนส์ออกก่อน ใครไม่เคยถอดเลนส์เนี่ยลองฝึกถอดบ่อยๆนะครับก็จะไม่ไม่ยากนะจริงๆมันถอดยากแต่พอถอดถอดบ่อยๆมันก็จะไม่ยากเนี่ย แยกไว้ไว้ที่อื่นเลยนะครับเพราะปรับทรงมันต้องใช้ความร้อน อ่ะลองดูนะครับนี่ปรับเดี๋ยวแก้ปัญหาเรื่องขากระดกไม่เท่ากันก่อนนะ นะครับ ลองปรับดูนะครับ ปรับทรงที่มันกระดกอ่ะ บิดบิดจากที่มันกระดกให้มันกลับไปเหมือนเดิมเนี่ย เมื่อกี้ขาข้างนี้กระดกนะครับ แค่บิดกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยให้ขาซ้ายขวาเนี่ยกลับมาเท่ากันแล้วครับ แล้วทิ้งไว้ให้มันเย็นครับ แก้ทีละปัญหาครับ อ่ะอันนี้คือขาเท่ากันแล้วเมื่อกี้นี่ขาที่คุณกระดกนะครับกลับมาเท่ากันแล้ว เนี่ยแสดงว่าทรงแว่นตรงแล้ว ตรงแล้ว แล้วคราวนี้ขาข้างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันบิดงอจากตรงนี้ครับจากการถอดหรือจากการอะไรสักอย่างที่มันทำให้ป้านออกไปจากตรงนี้เนี่ยผิดรูปอันนี้คือต้องถอดขามาทำ
ดินสอ
โอ้ยไม่ไป มันต้องใช้อุปกรณ์ช่วยอ่ะ อ่ะพอได้แต่ลองดูว่าได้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 ระดับหรือเปล่า ยากครับอันนี้ อืมดีครับโอ้ขาเข้ามาเยอะเลยนะเนี่ยพอขามันเข้ามาเข้ารูปอ่ะ เนี่ยขาซ้ายขวามันก็จะจะไม่ป้านละ ปรับความพอดีสักหน่อย โอ้เข้าไปเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ยถ้าปรับข้างเดียวแบบนี้เข้าไปประมาณเซนกว่าถึงสองเซนเนี่ยถือว่าเยอะมากนะ เซนครึ่งถึงสองเซนเนี่ยถือว่าเยอะมากเนี่ยเซนครึ่ง อ่ะ แสดงว่าน้องเป็นคนหน้าไม่ไม่ใหญ่นะ อืมเนี่ยถ้าสมมติว่าหน้าผมนี่ยังใส่แน่นเลยนะ เนี่ยเนี่ยทรงแว่นผมก็ประมาณใหญ่กว่านิดหน่อยนะ แต่ว่าน้องหน้าเล็กนะ อ่ะใส่เลนส์กลับไปครับ ใส่เลนส์หรือว่าถอดเลนส์บ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินเราก็จะเราก็ใส่ไม่ไม่ยากครับ เนี่ยขาซ้ายขวาก็เท่ากันแล้ว ขาซ้ายขวาก็เท่ากันแล้ว แล้วก็ความตรงก็เข้ารูปแล้วลงมาถ่ายทางด้านบนนะครับความตรงก็เข้ารูปแล้ว เนี่ยแค่นี้ก็โอเคแล้วเมื่อกี้ขาทางนี้ป้านออกมาข้างเดียวเนี่ยครับผมบอกว่า ดูแว่นให้ออกแล้วแก้ปัญหาให้ตรงจุดครับ แล้วจะบอกว่าจุดสูงสุดของต้นไม้